ละครซากุระเรื่อง ดาวโรงเรียน แม่คะ หนิงไปโรงเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแม่
จ้ะลูก เดินทางดี ๆ นะ
สวัสดีทุกคน ฉันมีชื่อว่าหนิงนะคะ ซึ่งฉันเป็นนักเรียนม.3 ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง แต่ก็แปลกนะ ที่ฉันหน้าตาก็พอใช้ได้ แต่ฉันก็ยังโดนบูลลี่ เพียงเพราะว่าฉันไม่มีพ่อ แต่ฉันก็ดีใจนะ ที่ยังมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้ฉันอยู่เสมอ เธอมีชื่อว่าเล แต่วันนี้เป็นวันที่พิเศษกว่าวันอื่น เพราะวันนี้คือวันสอบวันสุดท้าย และฉันก็จะย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอื่น
อ้าวหนิงมาแล้วเหรอ ฉันยืนรอเธอตั้งนานแน่ะ ฉันนึกว่าเธอจะไม่มาสอบซะอีก
นี่จะบ้าหรือไง วันสอบวันสุดท้ายทั้งทีฉันจะไม่มาได้ไงล่ะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ฉันมาช้าน่ะ ปะเราเข้าโรงเรียนกันเถอะ
อุ๊ยอุ๊ย พวกเธอดูสิ ใครมากันนะ
ก็พวกมาสายประจำโรงเรียนไงล่ะเธอ
อุ๊ย เธอก็พูดแรงไป แต่ก็จริงนะ มาสายขนาดเนี้ยไม่ต้องมาหรอก
เฮ้ย เจอพวกนี้ตั้งแต่ตอนเช้าเลย โชคร้ายจังเลยเนาะวันนี้
นั่นสิเนาะ พวกเรานี่โชคร้ายจริงๆเลย แต่ไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอก สนใจเรื่องของเราดีกว่า ปะ ไปเข้าห้องทบทวนบทเรียนกันเถอะ
จริงอย่างที่เธอพูดนั่นแหละ
เอาล่ะนักเรียนทุกคนนั่งที่ได้แล้ว และตอนเช้าเราจะมีสอบ3วิชานะจ๊ะนักเรียน ตอนบ่ายมี2วิชา ก็ให้นักเรียนตั้งใจสอบให้มากที่สุด เพราะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะได้เจอหน้ากันแล้วนะจ๊ะ
ข้อสอบง่ายกว่าที่คิดไว้แฮะ งั้นเราก็ทำให้เต็มที่เลยละกัน
เฮ้ย ในที่สุดก็สอบเสร็จสักที ฉันนั่งทำข้อสอบจนปวดคอหมดแล้วเนี่ย ว่าแต่เธอล่ะ ทำข้อสอบได้หรือเปล่า ส่วนฉันน่ะทำไม่ได้เลย
ก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะ ฉันน่ะกลับบ้านไปก็ไปเรียนพิเศษ ถ้าไม่ได้เนี่ยที่ทำมาก็ไร้ค่า
ก็อย่างว่าแหละนะ คนอย่างฉันน่ะเรียนอะไรไปก็ไม่เคยเข้าหัวเลย จะไปทำงานอะไรได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่แล้วล่ะ ฉันเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆ
อืม ข้าวปั้นวันนี้อร่อยมากเลยเนาะ ว่าไหมหนิง
ฉันว่ามันไม่ค่อยอร่อยเลยน่ะ ก็คงเป็นเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเราได้เจอกันแล้ว น่าเศร้าจังเลยนะ
น่าเศร้าตรงไหนกันล่ะ ไว้ว่างๆเดี๋ยวฉันโทรไปเล่นด้วยนะ แค่นี้เองไม่ต้องร้องไห้หรอก
ทั้งสองคนนั้นตัดสินใจแล้วว่าจะแยกย้ายกันไปเติบโต เลนั้นพอจบม.3 ไปเธอก็จะไปทำงานในเมือง เพราะว่าครอบครัวเธอไม่มีเงินส่งเธอเรียนต่อ ส่วนหนิงนั้นก็จะไปเรียนต่อม.ปลายที่โรงเรียนอื่นในเมือง เฮ้ย เสียใจจังเลย วันสุดท้ายที่ได้เจอกันทั้งที ก็ไม่ได้เดินกลับบ้านกับเลซะงั้น ก็เข้าใจแหละนะว่าครูเรียกให้ไปช่วยงานน่ะ ช่างเถอะช่างเถอะ เราสนใจเรื่องของตัวเองดีกว่า แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ เอ๊ะ กลิ่นนี่มันกลิ่นของโปรดเรานี่นา แม่คะทำอะไรกินเหรอคะเนี่ยกลิ่นหอมจังเลย
ก็ของโปรดลูกนั่นแหละจ้ะ มามามานั่งเร็วเข้า แม่ทำเสร็จพอดีเลย เดี๋ยวจัดจานให้นะ เป็นไงลูกอร่อยหรือเปล่า วันนี้แม่ปรับสูตรนิดหน่อยนะ
อร่อยเหมือนเดิมแหละค่ะแม่ ฝีมือแม่น่ะ อร่อยทุกอย่างเลย
แหมปากหวานจังเลยนะเรา แล้ววันนี้เป็นไงล่ะ สอบเป็นไงบ้าง
เป็นไปได้ด้วยดีค่ะแม่ อีก2 วันเกรดก็คงออกแล้ว หนูว่าหนูคงได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมละค่ะแม่
จ้าจ้าลูกแม่เก่งที่สุดเลย โห ลูกแม่ไปอยู่ที่นั่นจะเป็นยังไงบ้างนะ เดินทางดีๆนะลูก
ค่ะแม่ แม่ไม่ต้องห่วงหนูนะคะ แม่นั่นแหละต้องดูแลตัวเองดีๆ อยู่บ้านคนเดียวน่ะ
ลูกก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ไปอยู่ที่นั่นคนเดียว แม่เป็นห่วงลูกเหลือเกิน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ งั้นหนูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆหนูจะมาเยี่ยมแม่นะคะ
จ้าลูก
เฮ้ย มาถึงสักที กว่าจะมาถึงที่หอพักได้ก็ปาไป1 วันเลย รีบไปดูห้องพักของเราดีกว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ที่นี่ใหญ่มากเลย แถมยังดูปลอดภัยอีกด้วย ก่อนอื่นก็โทรไปบอกแม่ดีกว่า ค่ะแม่นี่หนูเองนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นไปดูห้องค่ะ ค่ะแม่สบายดีค่ะ ว้าว นี่เหรอห้องของฉัน ประตูสวยจังเลย แถมที่นี่ก็ยังดูสะอาด ราคาก็ไม่แพง เราน่าจะอยู่ที่นี่ได้หลายเดือนเหมือนกันนะ แถมอยู่ใกล้โรงเรียนอีก เอ๊ะ แล้วนั่นมันอะไรอะ อ๋อ นี่มันสวนสนุกที่ฉันเห็นในโฆษณาตอนเด็กๆนี่นา แถมอยู่ใกล้โรงเรียนอีก
ฮัลโหล นี่ใครเหรอ
ฉันเองหนิงไง นี่ใช่เลหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่ ฉันเลเอง นี่หนิงเหรอ ตอนนี้เธอเป็นไงบ้าง ฉันสบายดี
ฉันก็สบายดีจ้ะ ฉันแค่โทรมาถามข่าวคราวของเธอเฉยๆ ตอนนี้ทำงานเป็นไงบ้าง ได้งานหรือยัง
ยังไม่ได้เลยนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ก็เป็นแม่ค้าขายของมือสองอยู่น่ะ
งั้นเหรอ งั้นเหรอ งั้นแค่นี้นะ เดี๋ยวไว้ว่างๆฉันโทรไปเล่นด้วย เฮ้ย คุยเพลินจนลืมเลย ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนี่นา รีบนอนดีกว่า เฮ้ย วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกเราแต่งตัวโอเวอร์ไปหรือเปล่านะ ดูทรงผมนี่สิ ดูยังไงก็รู้ว่าแอ๊บแบ๊ว ส่วนแต่งหน้าเราก็แต่งเบาที่สุดแล้วนะ ทำไมรู้สึกว่าแต่งหน้าหนักจัง
แต่คิดไปคิดมาแล้วก็คิดถึงโรงเรียนเก่าเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ทำไงได้ล่ะ เรามาถึงจุดนี้แล้ว ว่าแต่ฉันจะมีเพื่อนไหมนะ ตื่นเต้นจังเลย
เอาล่ะนักเรียนนั่งที่ได้แล้ว ก็เปิดเทอมใหม่วันนี้ก็มีนักเรียนใหม่มานะ มานักเรียนใหม่มาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยสิ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เราชื่อหนิงนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะทุกคน
ว้าว เด็กใหม่น่ารักจังเลย น่าจะเอาเข้ากลุ่มของพวกเราได้นะ
พักเที่ยงแล้วสินะ เพื่อนๆในห้องก็ออกไปเกือบทั้งห้องแล้วด้วย จะไม่มีใครชวนเราไปกินข้าวจริงๆเหรอเนี่ย
นี่นี่เด็กใหม่ที่ชื่อนิ้งน่ะอย่าเพิ่งไปรอก่อน
เอ๊ะ พวกเธอเรียกฉันเหรอ
ใช่จ้ะฉันชื่อจีนนะผมสีน้ำเงินน่ะ
ส่วนฉันชื่อแพมนะ ผมสีน้ำตาล
คือพวกเราเห็นว่าเธอน่ารักดีก็เลยว่าจะดึงพวกเธอเข้ากลุ่มของพวกเราน่ะเธอจะเข้ากลุ่มไหม
จริงเหรอ พวกเธอจะดึงฉันเข้ากลุ่มพวกเธอจริงเหรอ ได้ได้ฉันจะเข้าแน่นอน
เยี่ยมเลยงั้นพวกเราไปกินข้าวกันเถอะฉันหิวแล้ว
อืม ข้าวที่โรงเรียนพวกเธอเนี่ยอร่อยจังเลยนะ กินข้าวเสร็จก็ตามด้วยของหวานเลยอะ พวกเธอไม่กลัวอ้วนกันเหรอ
ไม่หรอกไม่หรอก อะไรที่ทำให้พวกเรามีความสุขน่ะ เราทำหมด ไม่ต้องกลัวผลเสียหรอก
ใช่ใช่ข้าวโรงอาหารน่ะอร่อยก็จริงนะแต่กว่าจะได้กินน่ะก็ถือว่านานอยู่เพราะว่าโรงเรียนเนี้ยมีนักเรียนตั้ง1,000กว่าคนแน่
จริงเหรอ โรงเรียนฉันตอนม.ต้นน่ะ มีแค่300กว่าคนเอง
นี่หนิงแพมตารางเรียนใหม่ออกแล้วนะพวกเธอได้ไปดูยังอะ
ฉันน่ะ ยังเลย ตอนนี้เน็ตหมดแล้ว ยังไม่ได้ไปดู
แล้วเธอล่ะหนิง
ไปดูแล้วนะจ๊ะ คาบว่างของเทอมสองนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ ฉันชอบเทอมสองที่สุดเลย
ใช่ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ
เออ ว่าแต่หนิง เทอมสองเนี่ย มีงานคัดเลือกไอดอลประจำโรงเรียนด้วยนะ หรือที่เรียกง่ายๆว่าดาวโรงเรียนนั่นแหละ เธอจะลงสมัครไหมอะ
เออจริงด้วยฉันลืมเรื่องนั้นไปเลยฉันว่าเธอหน้าตาดีอยู่แล้วฉันว่าเธอต้องผ่านแน่ๆแค่ฝึกทักษะการเต้นและการร้องนิดหน่อยเอง
งั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันลงสมัครก็ได้นะ แต่ว่าฉันเต้นไม่เป็น แถมร้องเพลงก็เพี้ยนอีก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกฉันสอนเอง เธอรู้มั้ยตอนม.ต้นน่ะ จินเขาเป็นครูเต้นให้กับเด็กประถมด้วยนะ
ถึงมันจะดูตลกแต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะส่วนแพมน่ะถึงเสียงขำเขาจะดูประหลาดแต่ว่าเสียงร้องเขาเพราะมากเลยนะแพมน่าจะเป็นครูฝึกร้องเพลงให้เธอได้นะหนิง
จริงเหรอ งั้นทั้งสองคนก็ช่วยฝึกเต้น แล้วฝึกร้องเพลงให้ฉันด้วยนะ
ได้แน่นอนอยู่แล้ว งั้นคาบว่างตอนบ่ายเจอกันที่เวทีนะ
ท่าแรกนะหนิงนี่คือท่าที่เบสิกที่สุดที่ฉันเคยสอนเด็กประถมคนหนึ่งมาน่ะซึ่งมันเป็นท่าที่ครูสอนเต้นยังบอกเลยนะว่ามันง่ายมากๆฉันว่าเธอคงทำได้นะ
แบบนี้หรือเปล่าจีน ฉันไม่ค่อยแน่ใจเลยน่ะ
โหแบบนี้แหละเธอเต้นสวยจังเลยนะงั้นที่เหลือคงเป็นหน้าที่ของเธอแล้วล่ะเธอลองไปหาท่าเต้นใหม่ๆใน YouTube ดูนะฉันคงสอนได้แค่นี้แหละ
หลังจากนั้นทุกๆวันหยุด หนิงเธอก็ได้ออกมาเต้นหน้าหอพัก เพื่อที่จะฝึกทักษะการเต้นของเธอเอง เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลย อีก2วันก็จะถึงวันแข่งไอดอลแล้ว เต้นไปเรื่อยๆ แบบนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ ใครส่งข้อความมากันนะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ข้อความข่มขู่หรือเปล่านะ เธอคิดว่าเธอจะแข่งไอดอลกับฉันงั้นเหรอ ใครกันนะ ไม่มีชื่อด้วย ในประวัติก็ไม่มี ไม่สบายใจจังเลยอะ โทรไปหาจีนดีกว่า
เออ สวัสดีหนิง มีอะไรเหรอ โทรมาดึกเชียว
ก็ตอนที่ฉันซ้อมเต้นเมื่อกี้นะสิ มีคนส่งข้อความมา เหมือนข้อความข่มขู่ฉันเลย ฉันไม่สบายใจเลยน่ะจีน ทำยังไงดี
โอ๊ยแค่ข้อความเอง เธอไม่ต้องไปสนใจหรอก คงจะเป็นพวกที่อิจฉาเธอแน่ๆเลยอะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ
ก็ถูกตามที่จีนบอก งั้นเรารีบนอนเถอะ เดี๋ยวหน้าบวม
สู้ๆนะหนิง ฉันและจีนเป็นกำลังใจให้
หนิง ไม่ต้องกังวลเรื่องเมื่อคืนไปเลยนะ เธอทำได้อยู่แล้วล่ะ
งั้นเหรอ ขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะ ที่เป็นกำลังใจให้ฉันน่ะ งั้นฉันไปเตรียมตัวก่อนนะ
โอเคโอเค วันนี้ฉันจะเชียร์เธอให้เต็มที่เลยนะ ฉันเตรียมแท่งไฟมาด้วยล่ะ
เอ๊ะ ดูสิ ดูสิ นี่มันใครมากันนะ ยายหนิงยายขี้อวดนั่นเอง
เออ เธอเป็นใครงั้นเหรอ แล้วทำไมเธอถึงมาว่าฉันขี้อวดล่ะ พวกเราไม่รู้จักกันนี่
นี่แกอย่ามาว่าพวกเราไม่รู้จักกันนะ ฉันไง ของขวัญที่อยู่ห้องเดียวกับเธอไง นี่เธอไม่รู้จักฉันได้ยังไงกันเนี่ย
ก็ไม่รู้สินะ สงสัยเธอมันไม่น่าจดจำน่ะ ฉันก็เลยไม่จำ
นี่แก เดี๋ยวแม่ตบให้หน้าคว่ำเลย รู้ไหมฉันครองตำแหน่งดาวโรงเรียนมา2 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ม.1 เลย เธอมาแย่งตำแหน่งจากฉันไปไม่ได้หรอก
ฉันบอกตอนไหนจ้าว่าฉันจะมาแย่งตำแหน่งเธอ ฉันแค่ลงสมัครขำๆเผื่อได้ที่หนึ่ง เผื่อได้แย่งตำแหน่งคนบางคนน่ะ
แกรอดูเลยว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ฉันหรือเธอ แน่นอนต้องเป็นฉันอยู่แล้ว 100%
เอาล่ะค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เตรียมนั่งที่และพวกเราก็จะมาดูการแสดงไอดอลประจำโรงเรียนประจำปีของพวกเราหรือที่เรียกสั้นๆว่า การคัดเลือกดาวโรงเรียนนั่นเองค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็จะมาดูการแสดงของคนแรก คนสองและคนที่สามไปจนถึงคนสุดท้ายนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาคนเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องหนุ่งหนิงหน้าใหม่ไฟแรงของเรานะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าการแสดงจะสุดยอดขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
매일 잠들기 전에 그리고 또 아침에 쥐고 있는 내 손엔 너 없는 화면인데.
ว้าว เป็นการเต้นและการร้องที่สุดยอดมากเลยนะคะ ต่อไปนั่นก็คือน้องของขวัญที่ครองแชมป์มา2 ปีติดต่อกันนั่นเองค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าการเต้นและการร้องของเขาจะพัฒนาไปถึงไหนกัน ไปรับชมกันเลยค่ะ
นั่นแหละคือท่าเต้นของฉันที่ฉันคิดขึ้นมาเองเป็นไงสุดยอดแล้วไหมล่ะ
โอ้โห นั่นมันท่าเต้นที่น้องฉันอายุ3 ขวบก็เต้นได้เลยแบบไม่ต้องฝึก อะไรเนี่ย มีเวลาฝึกตั้งหลายเดือน เต้นได้แค่นั้นเองเหรอ
ฉันก็ว่างั้นแหละ ดูจากคนแข่งแต่ละคนแล้วนะ ฉันว่าหนิงอะชนะชัวร์
จริงมากแก เฮ้ย ไม่ไหวเลย
นี่พวกแก ฉันได้ยินพวกแกพูดถึงฉันนะ ยายจีน ยายแพม เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้ฟัง <coughs> แตงโมแตงโมลูกโตระยา
เอาเป็นว่าพอแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมาประกาศผู้ชนะแบบรวดเร็วทันใจนะคะ ผู้ชนะของปีนี้นะคะนั่นก็คือน้องหนิงหน้าใหม่ไฟแรง หรือดาวโรงเรียนคนใหม่ของพวกเรานั่นเองค่ะ ทุกคนปรบมือแล้วค่ะ เย้ จน2 ปีผ่านมา ตอนนี้ฉันอยู่ม.6 แล้ว และฉันก็ได้ขึ้นเป็นดาวโรงเรียน3 ปีซ้อน แทนยายของขวัญนั่น ตอนนี้ยายของขวัญนั้นก็เกลียดฉัน แต่ไม่เคยมาแกล้งฉันเลย เพราะว่าฉันเป็นถึงดาวโรงเรียนและมีคนชอบฉันเยอะมาก เอ๊ะ แล้วก็วันนี้มีครูเรียกเรานี่นา คุณครูคะ เรียกหนูมาทำไมเหรอคะ
เธอคงไม่ต้องเดาสินะ เพราะว่าโรงเรียนในเมืองน่ะ ประกาศหาตัวแทนของโรงเรียนต่างๆ เพื่อไป present งานวิทยาศาสตร์น่ะ ครูก็เลยคิดว่าจะเอาเธอไปเป็นตัวแทนเหมือนเคยนะจ๊ะ งั้นก็ครูขอรบกวนด้วยนะ เพราะเธอสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเยอะมากเลย
ค่ะครู หนูจะทำให้เต็มที่นะคะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะคุณครู ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นในคลิปนี้นะคะ เราก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะคะ เราไม่ได้ลงคลิปมา 5 เดือนก็ไม่ใช่ไม่ว่างหรือว่าเลิกทำช่อง YouTube แล้วนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาทำหรือพูดง่ายๆคือขี้เกียจนั่นเองนะคะ แต่ต่อจากนี้เราจะลงคลิปให้บ่อยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ และบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ